ยังไงดีคะวันนี้
อืม
อ่ามาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตั๊กค่ะเอ
ปีใหม่ค่ะ
กลับมาจากสวนผึ้งแล้วเอ
เอ อล้างราไปหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะเหงาเหงาเลยนะคะ
หนึ่งอาทิตย์คิดถึงฉันไหม อ่า
อ่ะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ฝากเช็คภาพเช็คเสียงให้หน่อยนะ
จ้า
ใครที่ได้ยินเสียงภาพชัดนะคะ พิมพ์หนึ่งมาให้หน่อยนะคะเคาะจอเคาะใจกันนิดนึงนะคะ
อ่า
ว่าแล้วเราก็เคาะ
อื
เคาะไปด้วยทุกคน
มอ่า
ขอจองขอใจให้ด้วยนะคะ วันนี้แอดตักกลับมาแล้วค่ะวีคนี้นะคะ
อ่า ค่ะ
ใครคิดถึงแอดตักก็เข้ามาเลยนะ
ใช่ สวัสดีค่ะทุกคนทำไมค้างเออ
อ่ะสวัสดีค่ะ
ให้ดูราคาก่อนนะให้ดูพาราก่อนนะหุยฉันอยากแบบเห็นตอนเห็นปีใหม่ถือแล้วแล้วแบบว่า
อ่ะ นี่ ใช
หุย่มันอึ้งจึ้งมากเลยค่ะเพื่อนๆอ่า
ราคาดีมากอ่ะ อาจจะไม่ชัดใช่ไหมอ่ะ ใกล้ๆเลยนะคะ
นะใครอยากไปชะอำหรือใครอยากไปเสม็ดนะคะอันนี้ชะอันนี้เป็นชะอำหัวหินนะคะแล้วเสม็ดเนี่ย
อืม นี่
ในพาราเพียงเริ่มต้นหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์อ่าเอาที่ไหนก่อนดี
นี่เลย อ่ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ
อืม
ก็
ค่ะ
กดหนึ่งดันมาให้หน่อยนะคะว่าแบบว่ารับทราบแล้วเนาะว่าอยู่ในไลฟ์กันแล้วนะคะ
จ้า อ่าได้ยินเสียงและภาพชัดเจนไหม
วันนี้ มาเอา Chill Voucher เนี่ยที่พักมาแค่สองที่แต่เป็นราคาที่ปังมากนะคะ
ค่ะ
คือ
อ่า
ซื้อก่อนใช้ทีหลังได้นะคะ เพราะว่าราคานี้คือมีจำนวนจำกัดเท่านั้น
ค่ะ
เป็น voucher ที่พักนะ ถ้าเกิดว่าชำระแล้วโอนแล้วนะคะ
อ่า
พรุ่งนี้จะส่งให้ได้เลยนะคะอันนี้
ค่ะ
อ่ะบอกก่อนวันนี้นะคะ ตามหัวเลยมีเกาะเสม็ดกับหัวหินนะคะ
จ้า
อย่างละที่อันนี้อ่ะ
อย่างละที่แต่ว่า
ขอขอโชว์ไปใกล้ๆนิดนึง
ไม่ไม่ใช่แค่ใบเดียวถูกปะมีมีจำนวนจำกัดแต่ยังมีอยู่นะ
มี ใช่ ต้องบอกก่อนเลยว่าสองที่เหลือไม่ถึงสิบใบนะคะ
อ่า ค่ะ
รีบเอามาบอกก่อนสำหรับใครสายที่แบบว่าหาที่พักราคาแบบว่าคุ้มๆนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้ถึงปีหน้าก็ทั้งสองที่เนี่ยใช้ได้ถึงกรกฎาปีหกแปดเลยปีหน้าเลยนะคะ
อ่า จ้า
นี่ถ้าเกิดใครอยากรับรายละเอียดแบบไวๆนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ทักแอดมินเลยทักแชทแอดมินเลยนะคะ
อืม ค่ะ อ่า
อ่าช่องทางบ้านฟ้านะคะ ก็สามารถแคปแล้วก็ inbox ได้เลยนะคะ
ใช่แล
อืม้
วอ่ามีหาดจอมเทียนไหมคะ
อ่าคุณซารานะคะ
คุณ คุณอาซาร่าก็คือสามารถทักคุณซาร่าทักแอดมินมาได้เลยนะคะ
ซาร่าอืม
เดี๋ยวเราจะหาที่พักให้สำหรับว่าที่ไม่ได้อยู่ในไลน์นี้ยังมีที่พักอีกเยอะแยะมากเลยเนอะอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า ต้องนะคะอ่ะเพื่อเป็นการที่แบบว่าเร็วๆเลยนะคะก็แคปไว้ก่อนแล้วก็ทักแชทแอดมินขอรายละเอียดดูเพิ่มเติมเงื่อนไขแต่ละที่เพิ่ม่เติมได้เลยและสองที่นี้นะคะบอกก่อนว่าพักเสาร์อาทิตย์ได้ยก
ใช อ่า เสาร์อาทิตย์ก็ได้เหรอ
ใช่เสาร์อาทิตย์ได้ใช้ได้ทุกวันนะคะยกเว้นแค่
เฮ้ย ดีมากเลย
วันหยุดยาววันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นเองนะคะแล้วก็ใช้ได้ยาวถึงกรกฎาปีหน้าปีหกแปดเลยเหมือนซื้อก่อนแล้วเก็บไว้ใช้ทีหลังได้นะคะแล้วใช้ได้ยาวด้วยนะคะแต่ว่าสองที่นี้มีจำนวนจำกัดต้องรีบเอามาบอกในไลน์นี้ก่อนนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่ะนะ
อันนี้ก่อนเลย
งั้นไป
อยาก present มาก
อ่ะอยาก present อ่ะแอตตัส
อ่าอยาก present มาก อันนี้ไปมาเองนะคะ
อ่ะ
กับเรดิสันนะคะ
ค่ะ
รีสอร์ทแอนด์สปาหัวหินจริงๆเนี่ย
อืมเดี๋ยวจับให้เลย
อยู่ระหว่างชะอำและหัวหินนะ ก็คือไปที่พักเนี่ย
อืม
อยู่ติดริมทะเลเลยปีใหม่
อืม
และที่สำคัญที่นี่นะคะ
ค่ะ
รับสัตว์เลี้ยงด้วยต้อนรับสัตว์เลี้ยงด้วย
อ่า
แต่ว่าห้องที่นำมาเนี่ยจริงๆเขาอะรับต้องต้องถามเพราะว่ามันรับรับบางโซนอ่าแต่ว่าโดยรวมแล้วที่นี่รับรับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ยังเหมาะกับผู้ใช้วีลแชร์ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญที่เนี่ยทุกห้อง
ค่ะ อืม
เห็นทะเลหมดเลยเป็นวิวทะเลหมดเลยนะคะที่เรดิสัน
อ่า นี่แบบในภาพเลยนะคะ
ใช่ค่ะห้อง superior
background ข้างหลังของเราเลยนะคะแบบนี้เลยทุกคน
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็ที่พักที่เนี่ยความดีงามคือทุกห้องเนี่ยเขามีสมาร์ททีวีด้วยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องอะครบครัน ไม่ว่าจะมินิบาร์น้ำดื่ม
อืม
กาต้มน้ำ ชากาแฟ มีตู้เซฟ ตู้เสื้อผ้า ครบทุกอย่าง สิ่งอำนวยความสะดวกจากนี้ในที่พักนะแค่อยู่ในที่พักเนี่ยก็ใช้สระว่ายน้ำก็คือมีสไลเดอร์
อืม ใช่ค่ะ
เออ และที่สำคัญเขามีห้องดูที่ห้องดูหนังด้วย
เอาเหรอ
ใช่สามารถเข้าดูหนัง
ต้องเสียเพิ่มไหม
ไม่เสียอันนี้ฟรี
อ่า
มีห้องดูหนังฟรีนะคะ เป็นแบบ bean bag แล้วก็เป็นเหมือนจอหนังใหญ่ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูหนังฟรีได้เลยอ่านอกจากนั้นเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมีสำคัญก็คือมีทางร้านอาหาร
อืม
อืมแล้วก็ <laughs> เสียงหาย
อ๋อไม่ไม่ใช่ฉันแบบว่าให้แบบว่าลูกเพจดูนะคะห้องนี้นะห้องนี้เลย
เสียงไม่ค่อยมี อ่า ใช่มี ใช่ มีฟิตเนสนะคะ สนามบาสโต๊ะปิงปองนะสระว่ายน้ำพร้อมสไลเดอร์เนี่ยทุกอย่างห้องดูหนังกิจกรรมพวกนี้หนังกลางแปลงเนี่ย
อืม
เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แต่ว่าซี่ต้องเสียค่าบริการเพิ่มก็จะมีพวกหนวดสปาเรือคายักกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ
ค่ะ
เช่าจักรยานลานสเก็ตอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะมีเพิ่มเติมแต่ว่าแค่มาอยู่ที่พักเนี่ยเป็นที่พักสำหรับครอบครัวโดยแท้จริงและเพียง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อันเนี้ยติดทะเลเลยนะ
อืม
แล้วห้องพักเนี่ยคือทุกห้องของที่เนี่ยสามารถชมวิวทะเลได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันจริงๆ
ใช่ค่ะ อ่าคุณน้ำบอกว่ามีทางเหนือไหมคะช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ
แนะนำเลย ค่ะ อืม อืม
อ่าสามารถสอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะ แต่ต้อง
ค่ะ
บอกว่าหลายๆที่ในส่วนของ voucher แล้วเป็นราคาพิเศษเนี่ย
จ้า
จะไม่สามารถพักช่วงปีใหม่ได้นะคะ
เอ ค่ะ
แต่ว่าสอบถามกับทางแอดมินก่อนให้แอดมินแบบว่าลองหาเสิร์ฟก่อนได้เลยนะคะ
ใช
ถ้าเกิดอ่า
่
voucher เนาะก็จะมีเป็น
ค่ะ
เชียงรายแล้วก็เชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
ลองสอบถามดูก่อนได้เลยนะคะอืม
เออคุณปุ้ยถามจองยังไงคะ คุณปุ้ยทักแอดมินมาได้เลยนะคะ
ทักแชทได้เลยนะคะอ่ะ
เดี๋ยวจะแบบส่งให้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่ให้ดูเลยนะสำหรับใครที่ดูของ
เออ
TikTok อยู่นะคะนี่อุ้ยมันมันมัน
ค่ะ
green screen <laughs> มัน green screen นะเธอมันเขียวไปหมดเลยนะคะ
เออ มันเขียวไหม <laughs> มันมันทะลุอะไรคะ
อ่ะ นี่ green screen คือเอาอย่างนี้ละกัน
เออ
ใครที่ดู TikTok อยู่นะคะก็คลิกที่โปรไฟล์นะคะ
เออ ค่ะ
กดติดตามแล้วก็กดข้อความได้เลยนะคะ
อืม
เข้าไปในหน้าโปรไฟล์นะคะ
อืม
แล้วก็คลิกที่ข้อความทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยพาไปส่งรายละเอียดให้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
ว่าเงื่อนไขแต่ละที่นี้ยังไงบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ คุณปรักษาคุณปลายสกรมาคะถามว่ามีที่พักทะเลที่มีบุฟเฟ่อาหารเย็นไหมคะถ้าบุฟเฟ่อาหารเย็น
อืม บุฟเฟ่ดินเนอร์ใช่ไหมคะ มีอาหารเช้าแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ดินเนอร์ใช่ไหมคะ
พร้อมที่พักใช่ไหม
พร้อมที่พัก
อันนี้ลองทักมาก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราลองหาให้นะเออ
อ่ะลองทักมาก่อนเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอดมินเนี่ยเขาจะมีหลายที่เลยนะคะ
ค่ะ
เขาจะได้แบบว่าช่วยดูให้นะคะว่า
อ่า
ถ้าเกิดว่ามันมี route แบบนี้มันมีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ใหม่ดูเนาะ
ค่ะ
มันก็จะมีเป็นบางที่เท่านั้นนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็
เป็นแพ็กเกจเนอะส่วนมาก
จะมีของใช่เป็นแพ็กเกจส่วนใหญ่เลยนะ
อ่า ที่เคยเห็นจะเป็นเสม็ดนะที่เคยเห็นนะแล้วก็คุณฝนถามว่าหนึ่งคนซื้อสองห้องได้ไหมคะได้เลยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
สามารถซื้อได้เลยนะคะคือแต่ว่าเรามีจำนวนจำกัดนะอ่าแต่ก็ทักมาก่อนได้เลย
ใช่ ใช่เลยนะคะบอกกับทางแอดมินได้เลยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการการแบบว่าสั่งซื้อสั่งจองนะแอดมินเขาน่าจะส่งลิงก์ไปให้นะคะ
ค่ะ ใช
แล้วเราสามารถกดลงตะกร้าได้เลย
่ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็เลือกจำนวนได้ค่ะ เลือกการวิธีการชำระเงินได้เลย
ใช่
แต่ว่าไม่อยากให้ทักแชทหาแอดมินเพื่อแอดมินจะได้ส่งรายละเอียดพวกเงื่อนไขตัว
ใช่แล้ว
voucher ที่พักเนี่ยเอาไปให้อ่านพิจารณากันก่อนนะคะ
อ่า
มันมีจำนวนจำกัดแหละ แต่ว่ามันยังมีอยู่นะคะแต่ว่าประมาณ
จริง ใช่ค่ะ
สิบ ที่ สิบ ใบอะสิบใบ
อ่า
อย่างละสิบใบใช่นะคะอ่ะ
แต่ละที่เนอะ อ่า โอเคที่ต่อไปเลยไหมคุณมีใหม่อ่ะ
อ่ะ ที่ต่อไปมาที่เสม็ดละกันค่ะ
อันนี้ให้เธอนำเสนอเลยจ้ะอ่าเดี๋ยวฉันถือให้
อันนี้นะคะ อ่ะเสม็ดนะ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นเสม็ดซีไซด์รีสอร์ทนะคะ เกาะเสม็ดเลย
ค่ะ
อยู่ที่ริมอาดอ่ะเขาเรียกอะไร
ริมหาด
ริม ริมหาด
อาหาดกับอ่าวรวมกันเป็นอาดเหรอ
ริม นั่นน่ะสิ เออ
ริมหาด
มาคุยขำๆกันเลยนะทุกคน
ริมหาดอะไรเอ่ย
ริมอ่าวน้อยหน่านะคะ
อ่าริมอ่าวน้อยนะ
แต่มันก็ริมหาดจริงๆนะ ทั้งริมหาดและริมอ่าวนะ
ก็เป็นริมอาดเออ
ตอนนี้ลูกเพจงงแกพูดอะไรนะคะ
อ่าริมอ่าวน้อยหน่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ ห้องสุพีเรียนะคะ
อ่าค่ะ
ราคาเพียงหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
อ่า
อันนี้ราคาต่อห้องสำหรับสองท่านรวมอาหารเช้าแล้วสำหรับสองท่านนะคะ
ค่ะ อืม อาหารเช้า ค่ะ
และนี้สำหรับใครที่จะไปเพิ่มท่านที่สามสามารถชำระเพิ่มนะคะเสริมเตียงได้รวมอาหารเช้าแล้วจ่ายเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านที่สามนะ
อืม ค่ะ อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดไปสองท่านอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
หนึ่งห้องจ่ายราคานี้เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาท แล้วก็อันนี้สามารถเข้าพักเสาร์อาทิตย์ได้ไม่ต้องชำระเพิ่ม
เสาร์อาทิตย์ก็พักได้อ่ะ
ใช่แต่ว่ายกเว้นการเข้าพักยกเว้นการใช้งานในช่วงวันหยุดยาวอยู่นะคะตะเลิกเท่านั้นเองค่ะ
อืม ค่ะ อ่า
อันนี้ใครที่สายที่แบบว่าเฮ้ยอยากไปเที่ยวเกาะเสม็ด
สัมผัสทะเล
อยากได้บรรยากาศแบบ
สวยๆ โอ
เออแบบสงบ้นิดนึงในการพักผ่อนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องติดอ่าวติดทะเลติดหาดนะคะ
ใช
แนะนำตัวนี้เสม็ดซีไซด์รีสอร์ทห้องสุพีเรียนะคะ
่ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะตัวเนี้ยของเสม็ดซีไซด์รีสอร์ทอ่ะใครที่แบบว่าอยากพักห้องอื่นนอกเหนือจากสุพีเรียก็สามารถทักแชทหาแอดมินได้นะ
อ่า ค่ะ
เพราะว่าเขามีอีกประมาณสอง
อือฮะ
type ที่เป็นราคาโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยลดมากเลยในส่วนของห้องสุพีเรียนะคะอันนี้
ค่ะ เหลือหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เองนะเออ
ใช่แล้วนะคะอืม
และอันนี้คือเสม็ดเนี่ยเดินทางไปได้ทั้งปีนะคะ เป็นเกาะที่ใกล้กรุงนะ
ค่ะ
ก็ขับรถไป่ระยองไม่นานนะคะ
ใช
แล้วก็สามารถที่จะนั่งเรือนะคะ จากท่าเรือเนี่ยไปที่บ้านเพเนี่ยไปที่เกาะเสม็ดได้เลยนะเออ
นี่คุณแม็กนะคะ ผู้ใช้จริง
ค่ะ
นี่รีวิวจากผู้ใช้จริงนะคะคุณแม็กบอกว่าเรดิสันเพิ่งไปมาวิวสวยมากๆนี่เลย
อ่าบอกว่า อุ๊ยจริงขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ ต้องยกคู่กันเลยนะคะ
อันนี้นะคะ คือแบบว่าตักแนะนำเลยนะ อันนี้คือที่ตักไปรีวิวมาเนี่ยชอบความที่เขาแบบว่าเป็นที่พัก
อืม นี่ใครที่สนใจเรดิสัน
ที่กิจกรรมเยอะสำหรับครอบครัวคือสนามบาสนะ สนามปิงปองอะไรคือมีหมดเลย แล้วก็แถมว่ามีที่ดูหนังให้ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกห้องดูวิวชมทะเลได้หมดเลยอ่ะ เออ แล้วก็มีทางลาดสำหรับผู้พิการใครเป็นพ่อแม่ผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
ก็คือสามารถพาไปเที่ยวได้เลยนะคะเตียงนุ่มน่อนสบายมาก
ใช
แล้วก็เป็นห้องที่เรียกว่ากว้างขวางมากเลยอ่า
ใช่ค่ะ อ่ะ ยังไงนะ ใครที่เพิ่งมานะคะ
อ่า
อยากให้แคปไว้ก่อนทั้งสองทั้งสองอันเลยนะคะ
ค่ะ อ่า
ทั้งสองรูทเลย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวราคาพิเศษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จำนวนจำกัดไม่ถึงสิบ
อืม
ไม่ ไม่ถึงสิบ
ค่ะ
voucher แล้วนะคะ
อ่า
คือถ้าเกิดว่าใครสนใจและต้องการทำการสั่งซื้อสั่งจองนะ
ค่ะ
ก็ทักแชทแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินส่งรายละเอียดเงื่อนไขการเข้าพักไปให้ก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ถ้าเกิดจะจองต่อสั่งซื้อต่อหรือว่าหนึ่งท่านจะซื้อกี่ใบนะคะก็สามารถคลิกได้เลยนะคะ
ค่ะ อ่า
ลงตะกร้าแล้วก็ทำการชำระเงินได้เลยนะคะชำระเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถกลับมาแจ้งแอดมินแล้วก็บอกกับทางแอดมินเนาะ
ค่ะ อ่า อืม
พรุ่งนี้แอดมินส่งเลยนะคะอืม
อ่าฮะ อ่า คุณพัทรพรถามว่ามีที่พักจังหวัดไหนบ้างคะ ถ้าสำหรับในไลฟ์นี้ก็คือมีสองที่นะคะ
อืม
มีที่ชะอำหัวหินกับที่เสม็ด แต่ว่าเรายังมีอีกเยอะมากมายนะคะ
ใช่
ยังไงคุณพัทรพรสามารถที่จะทักแอดมินมาได้เลยว่าอยากจะไปพักที่ไหนทะเลภูเขาน้ำตกอะไรเงี้ยบอกได้เลย
อืม
เดี๋ยวเราจะจะถามมาให้นะคะ
ใช่ค่ะจริงๆที่อื่นก็เป็นราคาโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะแต่ว่าสองที่ที่เอามาไลฟ์เนี่ยก็คือ
อืม จริงอ่า ค่ะ อืม
ลดโหด
จริง
<laughs> ก็เลยเอามาไลฟ์ก่อน
รถโหดเหมือนโกรธใคร
<laughs> ก็เลยเอามาให้ก่อนทั้งสองที่รีบมาบอกก่อน
เนี่ย ใช้ได้ถึงวันไหน อันนี้ถ้าเป็นของเอ่อเลดี้สันนะคะ จะใช้ได้ถึงสามสิบเอ็ด
ทั้งสองที่
กรกฎาคมปีหน้าเลยนะ
ทั้งสองที่เลย
ใช้ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์พักได้นะคะ อันนี้ก็ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเหมือนกัน ใช้ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์พัก่ได้นะคะ
ใช
เนี่ยคือริมทะเลในราคาในพาราเพียง สองพัน เนี่ย สิบบาท
ใช่
สองพัน สิบบาทมีทอนเนี่ย เออ สองพัน มีทอน สิบบาท
สองพันเหรียญ
สิบบาทมีทอน
ไม่ถ้าเรื่องตัวเลขนี่ฉันเบลอไปแล้วนะแต่ว่า
เออ อ่ะสองพันมีทอน สิบบาทเนี่ย เรียกว่าแบบจะหาที่พักในริมทะเลหัวหินชะอำในพาราเนี้ยยากนะ และทุกห้องเนี่ยก็คือชมวิวทะเลได้เลยนะคะ
เออ
ไม่ต้องห่วงเรื่องที่พักมีที่จอดรถ
ค่ะ
มีครบครันหมดเลยแล้วก็มีอาหารอร่อยมาก
ใช่ ต้องบอกว่าสองที่นี้นะคะเป็นที่พักที่ติดทะเลทั้งสองที่แล้วก็
เออ ค่ะ ค่ะ
สามารถเข้าพักได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์พักได้โดยไม่ต้องชำระเพิ่มแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ได้ราคานี้เลยเป็นราคาสำหรับสองท่านนะคะ
เอ
พร้อมอาหารเช้าเรียบร้อยสองที่เลยนะคะ
อ ค่ะ
ราคานี้เป็นราคาต่อห้องนะ พักได้สองท่านนะคะ ทุกคนค่ะและถ้าเกิดใครเนี่ยอยากที่จะเหมือนแบบว่าเฮ้ยฉันอยากหาที่พัก
เออ อืม
ต้อนรับสัตว์เลี้ยงนี่ตัวนี้นะคะเลดี้สันที่อาตักบอกนะคะ
ค่ะ ใช
เพราะว่าอันนี้คือต้อนรับสัตว์เลี้ยงด้วย
่
แต่ว่า
จริง
ใครที่แบบว่ามีน้องหมาน้องแมวอยากพาไปด้วยนะคะ น้ำหนักกี่กิโลยังไงก็แจ้งอ่าแจ้งกับทางที่พักอีกทีนะคะว่ามีบริการเนี่ยคือแบบว่าชำระเพิ่มเนี่ยเท่าไหร่ยังไงนะคะ
ต้องสอบถามอีกทีนะคะ ใช่ อ่าหรือบางทีบางทีอ่าอาจจะต้องลองถามเพราะว่าบางห้องเขาไม่ได้รับทุกห้องอ่าเขาจะแบ่งโซนสำหรับเรดิสันเนี่ยว่าจะเฉพาะชั้นเฉพาะฟลอร์แล้วมีคุณถามมาว่าอ้าวน้อยหน่ามีท่าเรือใหญ่ไหมคะหรือต้องสปีดโบ๊ทอย่างเดียวคือถ้าปกติเสม็ดเนี่ยส่วนมากเขาจะไปลงที่ท่าเรือตรงกลางนะคะแล้วก็จะต้องนั่งรถนั่งรถไปนะคะ
อืม อืม ใช่ อืมอืม อืม
ก็อันนี้เรื่องการเดินทางเนี่ยเดี๋ยวอาจจะสอบถามกับทางแอดมินเพิ่มเติมก็ได้แต่ว่าถ้าคร่าวๆเนี่ย่ก็คือนั่งเรือแล้วก็ไปลงตรงท่าเรือกลางนะคะ
ใช อืม
จากบ้านเพเนี่ยไปลงที่เกาะเสม็ดแล้วก็จะต้องใช้บริการพวกรถสองแถวอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีเขาถามคุณ
อืมใช่เลย
user ถามว่ามีที่พักน้ำตกไซน้อยไซไซโยกน้อยหรือเปล่าเอ่ยอ่าอันนี้เดี๋ยวลองสอบถามกาญจนบุรีเนี่ยเรามีที่พักอยู่นะคะแต่ว่าถ้าใกล้น้ำตกเลยอ่ะไม่แน่ใจแต่ว่าสามารถสอบถามเข้ามาก่อนได้เลยนะคะอืม
กาญจนบุรีใช่ไหมคะอ่า อืม ถูกต้องเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์บ้านฟ้านิดหนึ่งนะคะ
เออมีไหมเอ่ยค่ะ
เข้าแป๊บ
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีนะคะคิดถึงแอดตากันไหม
เอ อ
เป็นยังไงสวนผึ้งที่เธอไปมา
เสียง โอ้อากาศกำลังดีเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็แบบว่าฝนตกปล่อยๆมีหมอกตอนเช้านะคะเออ
อ่า ค่ะ อ่าคุณมิกกี้จากบ้านฟ้านะคะ บอกว่ามีเกาะลันตาไหมคะเกาะลันตาใช่ไหม
อ่า เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ใช่ไหมคะกระบี่นี่ก็คือ
อันนี้ขออันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเกาะลันตาเหมือนจะมีแพ็กเกจไหมนะ ไม่แน่ใจ
อ่าไม่แน่ใจแต่ว่าทางแอดมินมาได้เดี๋ยวเราอาจจะส่งเป็นเหมือนรวมที่พักอ่าเป็นสกู๊ปรวมที่พักที่ทางทางชิลไปไหนคัดมาแล้วค่ะก็
อืม อืม
สามารถส่งไปแนะนำเป็นที่พักแนะนำให้ละกัน
ใช่
ค่ะเออ
นะคะ ยังไงก็ทักแชทหาแอดมินก่อนได้เลยนะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
อ่า คุณวิภาดาขอเสม็ดค่ะ อ่ะเสม็ด
อาซาเมดอ่า
เสม็ด
ซาเมดจ้าอ่า
เสม็ดค่ะ อันเนี้ยคือหมายว่า
ค่ะ ป้ายใหญ่มาก
อันเนี้ยใหม่ว่าคุ้มมากเลยนะ เพราะว่าคือไปเที่ยวเสม็ดแล้วได้แบบริมหาดติดหาดนะคะ
เออ จริง
ได้ความเงียบสงบเป็นความเป็นส่วนตัวแล้วที่พักเขาแบบแบบสไตล์
เออ
modern นะคะอันนี้
ค่ะ เออ
ก็เป็นห้อง superior นี้เลยราคา หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
อืม
เป็นราคาต่อห้องสำหรับสองท่านพร้อมอาหารเช้าแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์พักได้ค่ะ
อืม
ยกเว้นวันหยุดยาววันหยุดนะคะตะเลิกแล้วก็ใช้ได้ยาวจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีหน้า
ค่ะ
ซื้อก่อนไว้ใช้ที่หลังได้สามารถซื้อเป็น gift ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็น
เนอะ
voucher นะแต่ว่า
จริง
เราต้องเอา voucher ไปใช้ในการเข้าพักใช้ voucher ตัวจริงนะคะ
ก็คือเราได้ voucher เสร็จเราก็จะต้องโทรนะคะ
อืม
booking กับทางโรงแรมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเจ็ดวันทำการนะคะก่อนเข้าพักยิ่งถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ต้องใช้เวลานิดนึงประมาณสักสองอาทิตย์ก็ยังดี
ใช่ ใช่ แต่ว่าเออใช่ คือเนื่องจากมันเป็นราคาพิเศษและใช้เสาร์อาทิตย์ได้ใครที่จะไปเกาะเสม็ดวันเสาร์นะคะ
อืม ค่ะ อ่า
คือเขาฮอตอยู่แล้วเนาะวันเสาร์พวก่เกาะอะไรแบบนี้นะคะ
ใช อืม
ต้องสำรองล่วงหน้าเลยอย่างน้อยใหม่แนะนำเป็นสักสอง
สองอาทิตย์เนอะสอง week นะคะเออ
สองวีคละกันเนาะนะคะ เพราะว่าก็ใช้ได้แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ยห้องว่างหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
หรือใครนะคะที่แบบว่าเอ้ยอยากจะไปเสม็ดซีไซด์อยากห้องพักอื่น
ค่ะอืม
อยากแบบเขาเรียกว่าเข้าพัก
ค่ะ
ห้อง type อื่นนอกจาก Superior แล้วอยากได้ราคาโปรโมชั่นก็มีเช่นกันนะคะ
เออ
ถ้าใหม่จะไม่ผิดเหลืออีกประมาณสอง
ค่ะ
สอง type ที่ยังมีอยู่นะคะแต่อันนี้คือราคาปังมากกับห้อง type Superior นะคะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ถ้า type อื่นเนี่ยสามารถให้แอดมินส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้เลยบอกว่าแอดมินขอเสม็ดซีไซด์รีสอร์ททุก
อ่า ค่ะ
type อะไรอย่างนี้นะคะได้เลยนะจ๊ะ
เอ อ โอเค
อืม อ่ะคุณสุพจน์นะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะอ่า
สวัสดีค่ะ อ่า คือใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากเช็คภาพเช็คเสียงและก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ชอบ
ส่วนช่องทาง TikTok เนาะก็แคปไว้ก่อนได้เลย
ค่ะ ฉันชอบโต๊ะมากเลยอ่ะฉันหยิบกาแฟได้ไหม
นะคะ เออ ไม่ถึงมือหาย
กาแฟอยู่ไหน
หยิบแล้วมือหายครึบครึบ
กาแฟอยู่ไหนหยิบกล้องเลยมาหยิบกล้องหยิบกล้อง
เออนะคะ แอดตักแบบว่าเพิ่งมาเห็นว่าเขาจัดฉากใหม่เนาะ
เออ ใช่ค่ะโอเค
นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากรับรายละเอียดในส่วนของที่พักอื่นๆ
ค่ะ อ่า
voucher อื่นๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามที่โปรไฟล์ไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำทั้ง voucher ที่พักอื่นๆ มานำเสนอเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อ่า
ราคาปังๆนะคะ หรือว่าโปรแกรมทัวร์ต่างประเทศก็มีเช่นกันนะคะ
ก็มีเนาะอ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ลดราคาใกล้วันเดินทางหรือว่าทัวร์ใน
ค่ะ อืม
route อื่นๆ ที่เราจะแบบวางแผนที่จะเที่ยวล่วงหน้านะคะ เพราะว่าปลายปีนี้ก็ใกล้จะแบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
high season แล้วเราต้องวางแผนแล้วนะคะตอนนี้
เออใช่ใช
อื่ ม
แล้วก็คืนนี้นะคะทุ่มตรงนะคะบ้านฟ้าจะมี
อืม
Chill on the ตึดตึดพูดได้ไหมเอ็นเย็นเย็นนะ
N
<laughs> กับประมูลที่พักนะคะเออเย็นเย็นเออเย็นเย็น
อ่า Chill on the บีไอบีนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปที่บ้านฟ้าได้ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะจะเจอแอดตักกับแอดแบงค์นะคะในส่วนของ
หนึ่งทุ่มตรงนะคะ ใช่ค่ะ
voucher อื่นๆนะคะ ในราคาพิเศษที่เราสามารถแบบว่า
อืม กำหนดได้เอง
กำหนดราคาได้เองเลยนะคะยังไงก็เข้าไปดูก่อนเออนะคะ
อ่าเริ่มต้นศูนย์บาท เออ ค่ะ
อ่ะ ยังไงไลน์นี้ก่อนจากกัน
ค่ะ
แคปไว้ก่อนได้เลยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ
อืม
และต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะคะ ก็ทักแชทแอดมินได้เลยนะคะ
ค่ะ
ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านเขียวแล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็บ้าน TikTok นะคะ อันนี้
ค่ะ อ่า
แคปเลยค่ะแคปเลยค่ะ
บ้านเขียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะแคปแล้วเนาะอ่ะ
ค่ะเออ
เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดอยากสอบถามเพิ่มเติมอื่นๆนะคะก็
อืม
ทักแชทได้เลยนะติดตามโปรไฟล์กันไว้นะคะทุกคนค่ะสำหรับไลฟ์นี้ใหม่กับตักลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ